สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญพระเจ้าตากสิน วัดลุ่มมหาชัยชุมพลนะครับ เหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญพระเจ้าตาก ที่เก่าแก่ที่สุดของภาคตะวันออกนะครับ เป็นเหรียญพระเจ้าตากที่เก่าแก่ที่สุดของภาคตะวันออก สร้างเมื่อปี 2507 มีด้วยกัน2แบบนะครับ แบบไข่นะครับแบบนี้นะครับแบบรูปไข่ จะมีเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงรมดำ ทองแดงกระไหลทองแล้วก็เนื้ออัปปาก้านะครับ แล้วก็เนื้ออัปปาก้านะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นเหรียญทรงกลมนะครับ เหรียญทรงกลม แบบเดียวกับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกวย เข้าใจว่าเป็นโรงงานเดียวกับหลวงพ่อกวยเลยนะครับ เป็นเหรียญทรงกลม จะมีสองเนื้อ นะครับ คือเนื้อรมดำทองแดงรมดำกับเนื้ออัปปาก้านะครับ วันนี้เอาเหรียญรูปไข่มาให้ดูนะครับเอาเหรียญรูปไข่มาให้ดู เหรียญรูปไข่อย่างที่ผม เคยแจ้งไปนะครับว่ามีเนื้อทองแดงรมดำ ทองแดงกระไหลทองแล้วก็เนื้ออัปปาก้านะครับ ด้านหน้าเท่าที่เห็นจะมีบล็อกเดียวนะครับ ด้านหน้าเท่าที่เห็นจะมีบล็อกเดียว ส่วนด้านหลัง จะมีด้วยกัน3หรือ4บล็อกเนี่ยนะครับ บล็อกแรกคือบล็อกนี้นะครับ สังเกตด้านบนตรงนี้นะที่ผมชี้นะครับ จะมีตัวนะ เป็นนะโม นะ โมพุทธายะนะครับ นะโมพุทธายะ แล้วก็จะมียันที่มีตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นตัว ยะตัวนี้นะครับตัวยะจะอยู่ตรงนี้ บล็อกที่มีตัวยะอยู่ตรงนี้จะมีด้วยกัน2บล็อกนะครับ ตัวยะที่มีขีด จะมีขีดระหว่างตัวอุตรงนี้ไปหาตัวอุตรงนี้นะครับ ตัวอุตัวสูง ไปหาตัวอุตัวนี้นะครับ จะมีขีด แต่จะไม่ใช่ตัวนะนะครับจะเป็นตัวยะ และบล็อกหนึ่งก็คือมีแต่ตัวยะอย่างเดียวไม่มีขีดบริเวณนี้นะครับ ไม่มีขีดบริเวณนี้นะครับ เท่าที่เห็นจะมีด้วยกัน3บล็อกนะครับคือบล็อกนะ แล้วก็บล็อกยะขีดนะครับ แล้วก็บล็อกยะไม่ขีดนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับอาจจะมีอีกบล็อกหนึ่งก็ได้นะครับ เอาคร่าวๆก่อนว่ามีด้านหลัง3บล็อกนะครับ ว่ามีบล็อกหลัง3บล็อกเหรียญรุ่นนี้มีของปลอมออกมาแล้วนะครับ มีของปลอมออกมาแล้ว ที่เห็นก็คือเหรียญปลอมเอาบล็อก ที่มีตัวยะตัวนี้นะครับที่อยู่แทนตัวนะตรงนี้ หมายความว่าเหรียญปลอม ฝีมือที่เห็นนะครับ ที่เห็นในปัจจุบัน ตัวยะตัวนี้ที่ผมชี้นะครับ จะมาอยู่แทนตัวนะตรงนี้นะครับ แล้วจะไม่มีขีด และจะไม่มีขีดตรงนี้นะครับ คือเอาบล็อกตัวยะที่ไม่มีขีด มาทำปลอมนั่นเองนะครับ มาทำปลอมนั่นเองนะครับ ให้สังเกตถ้ามีตัวหน้าตรงนี้ยังไม่เห็นของปลอมนะครับ หรือเป็นตัวยะแล้วมีขีดก็ยังไม่เคยเห็นของปลอมนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวยะแล้วไม่มีขีด ให้ระวังนะครับ ให้ระวังนะครับเพราะมีของปลอมออกมาแล้วนะครับเท่าที่เห็นจะมีบล็อกนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งของปลอมนะครับเท่าที่เห็นนะครับ บริเวณตรงหูเหรียญนะครับ หูเหรียญของปลอมจะใหญ่นะครับ จะใหญ่กว่านี้เล็กน้อยนะครับ ใหญ่กว่านี้เล็กน้อยนะครับ ใหญ่กว่านี้เล็กน้อยที่สำคัญให้จำไว้ว่า ถ้าตัวยะอยู่ด้านบนให้ระวังไว้ให้ดีนะครับเพราะมีของปลอม แต่ ให้ดูบริเวณหูด้วยนะครับ ถ้าหูมีตัวซ้อนนะครับมีตัวซ้อนแถวนี้นะครับที่ผมวงให้นี่นะฮะ มีตัวซ้อนนะครับมีวงซ้อนบริเวณนี้ เกิดจากการถอดพิมพ์นั่นเองนะครับ เกิดจากการถอดพิมพ์นั่นเองนะครับอันนั้นเป็นของปลอมนะครับ ของแท้จะเรียบแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ ของแท้จะเรียบแบบที่เห็นและจะมีการปิ้นเล็กน้อยนะครับ การปิ้นเล็กน้อยส่วนของปลอมก็ปิ้นเหมือนกันแต่จะมีการซ้อนบริเวณที่ผมชี้นี่เพิ่มเข้ามานะครับ จะปลิ้นจะไม่ใช่ปิ้นนะครับจะเป็นแบบ เป็นรอยร่องรอยการถอดพิมพ์นะครับบริเวณที่ผมชี้นี่ซ้อนเข้ามามีวงซ้อนอีกวงหนึ่งส่วนของแท้จะเรียบแบบตัวอย่างนี้นะครับ พื้นเหรียญเห็นไหมฮะ พื้นเหรียญจะมีเส้นกระแสวิ่งเต็มไปหมดเลยนะครับ ของปลอมก็มีเหมือนกันนะฮะ ของปลอมก็มีเหมือนกันแต่เส้นจะไม่เยอะแบบนี้นะครับจะไม่เยอะแบบนี้นะครับของปลอมนะครับของปลอมเส้นจะไม่เยอะแบบนี้ ของแท้เส้นจะเยอะมากนะครับเป็นเหรียญที่คลาสสิกมากๆนะครับ เป็นเหรียญที่คลาสสิกมากๆรุ่นนี้หลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองมาเป็นประธานปลุกเสกนะครับ นอกจากนั้นยังมีหลวงพ่อทาบหลวงปู่ทิม หลวงพ่อหอมหลวงพ่อชื่น หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแรงมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นพระพิธีใหญ่ของจังหวัดระยองเลย เป็นพระพิธีใหญ่ของจังหวัดระยองเลยนะครับรุ่นนี้ ตัวตัด จะเป็นตัวตัดหยาบนะครับ ตัวตัดหยาบนะครับเห็นไหมฮะ ตัวตัดหยาบ ของแท้จะเป็นตัวตัดค่อนข้างหยาบนะครับเห็นไหมฮะ ตัวตัดหยาบนะครับ ด้านหน้าของปลอมนะครับ ที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ นอกจากด้านหลังห่วงที่จะมีเนื้อ เป็นรอยซ้อนบริเวณหูเหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะเป็นตัวยะนะครับ ตัวหน้านี่จะเป็นตัวยะนะครับ จะมีรอยซ้อน ด้านหน้าจะมีจุด บริเวณข้อศอก จุดบริเวณข้อศอกของหลวง ของพระเจ้าตากนะครับ มีจุดกลมๆเนื้อเกินบริเวณตรงนี้นะครับ มีจุดเนื้อเกินบริเวณตรงนี้อีกก้อนหนึ่งนะครับ ให้ระวังนะครับ ถ้ามีจุดเนื้อเกินบริเวณนี้เห็นไหมฮะไม่มีนะครับ ของแท้ไม่มีนะครับ ของปลอมจะมีจุดเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับ เป็นก้อนกลมๆ เป็นเนื้อเกินนะครับ บริเวณนี้ของแท้จะไม่มีครับ ของแท้จะไม่มีนะครับ จดจำไว้นะครับ และคำว่าวัดลุ่มระยอง จะคมนะครับ จะคมนะครับ จะคม พื้นเหรียญจะตึงเรียบแน่น พื้นเหรียญจะตึงเรียบแน่นนะครับ มีกระแส ขนแมววิ่ง ลงมานะครับ เหมือนพระเจ้าตากอยู่กลางสายฝนนะครับ เหมือนพระเจ้าตากอยู่กลางสายฝนเห็นไหมขอบนะครับเห็นไหมฮะ จะมีปิ้นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ คำว่าเจ้าตากสินมหาลาภนี่ก็จะคมนะครับ เห็นไหมฮะ จะคมชัดนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้าตัวนะตัวนี้เป็นตัวยะ ตัวนะตัวนี้เป็นตัวยะให้ระวังไว้ให้ดี เพราะมีของปลอมแล้วนะครับ ให้ดูบริเวณนี้ด้วย ของปลอมจะมี การถอดมีรอยซ้อนจากการถอดพิมพ์บริเวณใกล้ๆรูเจาะที่หูเหรียญนี่นะครับ ให้ระวังนะครับ แล้วด้านหน้าของปลอมเท่าที่เห็นนะครับ ข้อศอกจะมีจุด ข้อศอกจะมีจุด ของปลอมค่อนข้างดีนะครับ ของปลอมค่อนข้างดี ของแท้นะครับ ตึงเรียบแน่นนะครับ ของปลอมก็เลยทำได้มาค่อนข้างดี ให้ระวังไว้นะครับ อย่างที่ผมแนะนำนะครับ อย่างที่ผมแนะนำนะครับ เหรียญรุ่นนี้อย่าประมาทนะครับ เห็นราคาไม่แพง แต่ก็มีของปลอมนะครับ ราคาไม่แพงแต่ก็มีของปลอม ปลุกเสกโดยหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทอง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่ง หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก หลวงพ่อชื่นวัดมาบขา หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแรงนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นของดีเมืองระยองนะครับ เป็นของดีเมืองระยอง มีศาลอยู่ที่ กลางเมืองระยองเลยนะครับ มีศาลอยู่ที่กลางเมืองระยองเลย เป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งของพระเจ้าตาก วัดลุ่มมหาชัยชุมพลนะครับ ตามชื่อเลยนะครับ เป็นเหรียญที่เก่าแก่ที่สุดของภาคตะวันออกนะครับ สร้างเมื่อปี 2507 มีเหรียญแล้วก็รูปหล่อโบราณด้วยนะครับ มีเหรียญแล้วก็รูปหล่อโบราณด้วย โอเคครับ วันนี้มาแนะนำให้รู้จักของดีของเมืองระยอง พระเจ้าตากวัดลุ่มมหาชัยชุมพลครับ สวัสดีครับ